Harmann ผลิตภัณฑ์ที่บริษัทคิดออกจำกัดตั้งใจสร้างสรรค์ขึ้นเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจทั้งงานดีไซน์และฟังก์ชันการใช้งานที่ลงตัวครับ
เราใส่ใจไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะคนเมืองและอาศัยอยู่ในพื้นที่จำกัด ผนังห้องและทุกตารางเมตรของห้องต้องสวยและใช้ประโยชน์ได้ครับ เราจึงออกแบบและผลิตของตกแต่งบ้าน เพื่อให้ของตกแต่งใช้ประโยชน์ได้จริง และที่สำคัญต้องดูดีมีสไตล์
สำหรับธุรกิจที่มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง บริษัทคิดออกจำกัดจำเป็นต้องมีพรินเตอร์ที่สามารถรองรับการพิมพ์ปริมาณมาก และลุยงานหนักเพื่อตอบสนองการทำงานได้อย่างทันท่วงทีครับ
เราบริหารจัดการออเดอร์ปริมาณมากของลูกค้าได้อย่างรวดเร็วทันเวลา เพราะเรามีตัวช่วยเรื่องงานพิมพ์เอกสารอย่าง Canon imageCLASS Laser Printer เครื่องนี้ครับ
ถูกต้องแล้วครับ Canon imageCLASS แอล บี พี หกหกแปดศูนย์ เอ็กซ์ Laser Printer ให้ประสิทธิภาพความเร็วในการพิมพ์สูงสุด สามสิบสาม แผ่นต่อนาที รองรับการทำงานแบบ Heavy Duty ด้วยตลับหมึกพิมพ์ที่สามารถพิมพ์ได้ถึง หกพันสี่ร้อย แผ่น และใช้งานง่ายด้วยจอแสดงผลแบบ แอล ซี ดี ห้า บรรทัด พร้อมทั้งการสั่งพิมพ์งานโดยตรงผ่าน thumb drive ได้อีกด้วยครับ Canon imageCLASS Laser Printer Be clever Be Canon.
Canon, delighting you always.